อือหือนักวิทยาศาสตร์แต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไอแซคนิวตันกาลิเลโอ เราก็อยากจะเป็นเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะ คุณอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยเหรอ
เอาครับก็เขามีความโด่งดังนะเขาผลิตแต่ละอย่างมาได้เนี่ยนะเราก็เชื่อว่าไอเชื่อ
เริ่ม
เราก็เชื่อว่านักวิทยาศาสตร์แต่ละคนต้องกินข้าวก่อนถึงจะคิดออก ผมเชื่อว่าท่านคงเคยกินไข่ดาวหมูหวาน
เขาเป็นชาวต่างชาติไม่ใช่เหรอ ทำไมกินอาหารไทยล่ะ
เอาก็กินได้ทุกคนเนี่ยครับ
ใช่ พี่มีน้ำแข็งสองอย่าง แต่ไม่รู้จะกินอันไหนดีอ่ะ
ไม่มีปัญหานักวิทย์ช่วยได้
อันไหนก็กินไปเถอะเรื่องมาก
ไม่เหมือนกันค่ะ น้ำแข็งแต่ละก้อนไม่เหมือนกันนะคะ
โอ้ยเหรอ
เอาวางก่อนวางก่อนนักวิทย์ช่วยได้
วิทน้ำเหรอ
โอ้ยวิทยาศาสตร์ดิโอ้ยวางนี่
ไหนเหล่ามาดิ
อืมผมต้องถามคุณ ไหนมีอะไรว่ามา
ก็เนี่ยเนี่ยมีน้ำแข็งอ่ะ มีก้อนใหญ่กับก้อนเล็กกินอันไหนดีอ่ะ เนี่ยเนี่ยก้อนเล็กใช่ไหม แล้วเนี่ยก้อนใหญ่ แล้วจะกินอันไหนดีอ่ะ
นี่แหละปัญหาของนักวิทยาศาสตร์แต่เราแป๊บนึง
รอทำไมอ่ะ
กินข้าวก่อน
โหยนักวิทย์อ่ะเขาไม่กินข้าวหรอก
เหรองั้นไม่กินละ
นี่ก็เชื่อเขา
เอาก็ผมมีสมองไงเลยเชื่อเขา
<laughs> นี่สินะคือก้าวแรกของความยิ่งใหญ่และโด่งดังของนักวิทย์ชายกาย <laughs>
นี่สินะคงเป็นก้าวแรกของความโด่งดังของนักวิชายกาย
ช่วยไปวิทย์น้ำที่หลังบ้านให้หน่อยดิ น้ำท่วม
เออมีขันในที่ตักพอดีอ่ะเฮ้ยจะบ้าเหรอโอ้โห จอแจ๊จริงเชียว
ต้องการความสงบกลับไปก่อน
อ๋อ เฮ้ย นักวิทยาศาสตร์ต้องการความสงบกลับไปก่อน
ไอ้ยา ฉากนี้มาแป๊บเดียวเอง
ไอ้ยาฉากนี้มาแล้วก็ออก
เออออกเลย <laughs> ฉันมาแล้ว
เฮ้ย นักวิทยาศาสตร์ต้องการความสงบกลับไปก่อน
เริ่ม
ฉันมาแล้ว
เฮ้ย นักวิทยาศาสตร์ต้องการความสงบกลับไปก่อน
ไอ้ยา ฉากนี้ฉันมาแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
เออ ไปก่อน
ออกออกมาทำไมออกมาทำไม
นั่นนะสิคะงงเหมือนกันให้มาแป๊บเดียวแต่งตัวนานมากเลยนะคะเนี่ย
รู้แล้วทำไมเขาถึงให้ยำโลเข้าฉากแป๊บเดียว
ทำไมคะ
ให้มาเล่นเกมรีแลกซ์ไง
เดี๋ยวเราจะหาสาเหตุกันนะว่าทำไมน้ำแข็งขั้วโลกถึงละลาย
ทำไงอะคะ
อ่าอันดับแรกเทน้ำใส่ลงไปในปริมาณที่เท่ากัน
ค่ะ
อืม
หน้าจริงจังมากเลยนะนักวิทย์อะ
เอาอันนี้คือก้าวแรกของผมนะต้องจริงจัง ใส่หัวต้องแดงไม่รู้ใช่ไหม
อืม
ก็เป็นเพราะความหนาแน่นของน้ำแข็งไง
โห
มันก็เลยดันน้ำให้มากกว่าปกตินะ ในปริมาณที่เท่ากัน
แล้วนี่คือสูตรด้วยหรือเปล่าที่กินเข้าไปเนี่ย
เอาอันนี้ผมหิว
อ๋อ
ของกี้
ดูแก้วน้ำแข็งเยอะนะ ผมดูดแป๊บเดียวมันจะลงไวๆ เห็นไหม
เห็นไม่ชัดเลยค่ะ
โอ้ยเด็กคนนี้ตาไม่ดี
เป็นอะไรคะนักวิทย์
มันคือเอฟเฟกต์ของความเย็น
ดีนะเทไปนิดเดียว
อืม การทดสอบยังไม่จบ
ฮะ ไม่กินข้าวไปด้วยล่ะจะเดี๋ยวจะได้สบายสบาย
เริ่ม
ไม่กินข้าวไปด้วยเลยล่ะจะได้สบายสบาย
อืม ขอบใจขอบใจ นักวิทย์ปื้ม
นักวิทย์ปลื้มแต่กี้ไม่
ไม่ปลื้มเลยค่ะ
เริ่ม
นี่วันนี้หนูโลนะ กินน้ำต้มน้ำต้ม แล้วก็มาเล่นเกมฟรีที่ห้องปุกกี้โอ้วันนี้ทุกอย่างฟรีไปหมดเลย
สรุปน้ำส้มหรือน้ำต้ม
น้ำต้มค่ะ
ต้มมากี่นาที
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ น่าจะชั่วโมงหนึ่งได้
โอ้
วิทย์ก็ไม่รู้เสียน้ำไปขวดหนึ่ง โอ้โห เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
ความสวยอะเหรอ
หน้าด้านมาเล่นเกมว่าคนอื่นแถมเปิดแอร์อีก
เขาบอกวันนี้ฟรีทุกอย่าง
ก็ฟรีไงคะห้องเพื่อน ไม่ได้กินไม่ได้กินมันคือการทดสอบ
อืม เราจะไม่เถียงเอ่มผู้เป็นประสาท
เฮ้ยนักวิทยาศาสตร์ แกนี่พูดไปเรื่อยแล้วนะ
ที่กันฝนเมื่อไหร่
เฮ้ยฉันไม่ใช่กันศาสตร์โอ้ยฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์
เออ ฉันว่าแกต้องสอนเรื่องนี้ฉันจริงๆแล้ว ฉันไม่เก่งเนี่ย
เนี่ยฉันเตรียมมาให้แกเลยนะน้ำแข็งสองอย่าง
อุ้ยแกเหล่งแกเหล่งอ่ะ
มันจะบอกว่ากี้อะเก่งค่ะ
แกเหล่งมากเลย
งั้นฉันตกน้ำแข็งก่อนนะ
ตักแหมแกมาเวพูดผิดซะแล้วอ่ะ
เปรียบเสมือนเลยนะน้ำแข็งก้อนเล็กก็คือเด็กน้ำแข็งก้อนใหญ่ก็คือผู้ใหญ่
แล้วมันวิทย์ยังไง
เออเดี๋ยวแกรอดู
เริ่ม
รอดูเลยนะเจ้าโล
ข้าวมาส่ง
โอ้โหเจ้าอ้วนนี่เกะกะจริงๆเลยนะคนกำลังจะสอนน่ะ ไปไปนักวิทย์ไม่ชอบคนเยอะแยะ
เอาผมมาแป๊บเดียวเอง
ฝั่งนี้น้ำแข็งผู้ใหญ่ นี่น้ำแข็งเด็ก
เฮ้ยฝั่งเนี้ยน้ำแข็งผู้ใหญ่ฝั่งเนี้ยน้ำแข็งเด็ก
เอาก็ฉันจะทดสอบแกว่ามีสมาธิหรือเปล่า ดูนะน้ำแข็งเด็กเขาเทนิดเดียวเขาก็จะอิ่มแล้วมันก็จะเต็ม
คุ้นๆไหมเหตุการณ์แบบเนี้ย
อืมคุ้นๆนะคะเหมือนเพิ่งผ่านมาเอง เห็นเปล่าแก้วเด็กอะเทน้ำนิดเดียว
อืมจริงจริงเห็นอยู่เห็นอยู่
แกจะเห็นได้ยังไงอะแกก้มหน้าก้มตากินอยู่อะ
ฉันใช้จิตสัมผัส ดึงเฉยๆใช่ไหมคะ
ดึงไปกินเลย เริ่ม
อืมน้ำแข็งเด็กฉันว่าต้องลองชิมนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง
แกอย่า
อ้าวสิ่งที่เตรียมมาเรียบร้อย
แผนพังเลยอะ
แผนอะไร
ไม่มีอะไรหรอก ซึ่งแก้วเนี้ยนะเป็นของผู้ใหญ่เด็กกินไม่ได้
กี้แม่มา
ขา อ้าว
<laughs>
เออที่เหลือฉันให้แก
เออขอบใจ
อย่าหลบเลี่ยงมีชัยเจ้าหนูอย่าหลบเลี่ยง อืมเจ้าอ้วนไปไหนเนี่ยอยากเจอสักหน่อย
อยากเจอเขาทำไร
อ่าก็ผมจะท้าดวลเกมพวกไงครับ รีบกินรีบแพ้เกมมา
นั่นแน่ ผมอ่ะ King of the Game นะ โอ้กระจอก
พวกแกในนี้เจอกับฉันก่อน
ขายหมูหวานในวันนี้ ผมเลยต้องกินหมูหวานไปด้วยเลย
เริ่ม
เอาเจ้าอ้วนอยู่นี่เหรอ อ้าวท่านอาจารย์นักวิทย์อยู่นี่เหรอ
เอาหวัดดีหวัดดี
อืม ขอบใจนะปุ๊กกี้ที่เตรียมมาขังให้
เอ้ยอะไรฉันมาทดลองวิทยาศาสตร์หนึ่งวัน คุณรู้ว่าเปล่าน้ำแข็งก้อนไหนละลายช้ากว่ากัน
อืม ผมไม่รู้เลยอ่ะ
นั่นไงคุณไม่เก่งวิทยาศาสตร์
งั้นคุณทำให้ผมดูหน่อย
เด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไร
อืม ผมไม่รู้
เอาน้ำสีดำเทใส่ไปก่อนเลยสองแก้ว
แก้วอ่าก้อนใหญ่อะไรจ๊ะ
เฮ้ยคุณรู้เหรอ
เออ
ฟุกแน่เลยลองใหม่ จานรู้เปล่าแก้วไหนละลายช้า
เฮ้ยผมเป็นอาจารย์
ค่อยๆค่อยๆเริ่ม
จานรู้เปล่าแก้วไหนละลายช้า
เฮ้ยผมเป็นอาจารย์นะไม่รู้จังไหน
คุณล่ะ
อืม ผมไม่รู้หรอก นอกจากลอง อืม ก้อนใหญ่ละลายช้า
เฮ้ยคุณรู้เหรอ
อืม ผมรู้
อืมคุณน่ะฟุกแน่นอน
ซ่าไหมติน
มันก็ซ่าๆอร่อยอร่อยนะครับ
ส่วนก้อนเล็กก็จะละลายช้า
เก้อย่าจับ เดี๋ยวผมจับเองยอมเปียกนะ เพราะมันเปียกเห็นไหม อ่า
เราก็ไม่ได้กินน้ำเลยนะตั้งแต่เจ้าโลละ
ที่เรียนมาไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ไม่มีประโยชน์เลยค่ะแถมโดนหลอกกินด้วยนะ
อืมหมิ่นประมาทตั้งแต่สูตรอาจารย์นะ
ช้าช้าช้าเจ้าอ้วน คุณเห็นแค่ยอดดอยของภูเขาน้ำแข็ง บนผิวน้ำ ไม่รู้หรอกว่าข้างล่างยิ่งใหญ่ขนาดไหน
โอ้โหคำพูดของอาจารย์
ช้าช้าจบจบจบ
ช้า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 เจ้าอ้วน
จะให้น้ำด้วยน้ำด้วย
น้ำน้ำ
เห็นแค่ยอดแหลมของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่บนน้ำ
คุณไม่รู้หรอกว่าภายใต้ภูเขานั้นมีอะไร
สามสองหนึ่งเป็นยังไงวันนี้เรียนวิทยาศาสตร์กับท่านผู้รู้
ผมคือผู้รู้นะเป็นด็อกเตอร์คนใหม่นะ
แล้วทำไมเราไม่ได้กินเลยนะ
อ่าก็ไม่เป็นไรหรอกก็อย่าลืมไปดูคลิปเต็มด้วยนะครับ กดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ